ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 16 ครับ วันเสาร์ พฤษภา 63 ครับ ผมก็ได้เข้ามาสวนนะครับ ยางพารานะครับ ผมก็ปลูกหลากหลายนะครับ นี่ยางพาราตวยนะครับ นี่ครับ นี่ก็ยางพารานะครับ นี่ก็คือจ้างคนกรีดครับ ผมบ่ได้กรีดเองหรอกครับ วันนี้ก็มีละอ่อนตี้จังหวัดตรังมากรีดหื้อนะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็จะปลูกแถวๆ นี่นะครับ นี่ผักชะอมนะครับ ทางภาคเหนือบอกผักละนะครับ ผักละผมก็ปลูกไว้แถวๆ นี่แหละครับ เป็นแถวเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านปุ้นตวยครับ ด้านริมห้วยปุ้นนะครับ ผมก็หาตี้ว่างตี้มีแสงแดดนะครับ ก็จะปลูกริมห้วยไปนะครับ ซื้อมาสมัยนั้นน่ะ ต้นกล้าเขาก็ประมาณ 10 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกไว้แล้วได้สักปี๋แล้วครับ ตอนนี้เขาก็เติบใหญ่แล้วครับ พร้อมตี้จะหื้อเฮาเก็บไปกิ๋นได้แล้วครับ ในสวนยางท่านผู้ชมก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับ ปลูกตั้งตี้มีแสงแดดนะครับ ถ้ามีแสงแดดส่องก็ใจ๊ได้แล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศในสวนยางของผมตี้ปลูกหลากหลายครับ เอาไว้กิ๋นครับ เพราะว่ามาสวนยางปุ๊บนี่ยางมันกิ๋นบ่ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> ก็จะมาเก็บผักละกั๋นครับท่านผู้ชม พอครับ นี่ผมก็จะใจ๊แบบนี้ครับ กรรไกรแบบนี้ครับ มันง่ายครับ เวลาเฮาเด็ดปุ๊บนี่มันหนามมันปักมือครับ ถ้าเฮาเด็ดไปแล้วเฮาก็แต่งกิ่งเข้าไปตวยครับ ถ้าเวลาแต่งกิ่งปุ๊บนี่ ยอดเขาจะแตกยอดออกมางามครับนี่ครับ เสร็จเฮาก็แต่งกิ่งเลยครับ ตัดขว้างเลยครับนี่ครับ แต่งกิ่งไปตวยครับ นี่ครับ เวลาเฮาแต่งกิ่งมันๆ เนี่ยเขาก็จะแตกหน่อ แตกยอดได้ดีครับ นี่ครับ ตัดไปเลยครับ นี่ครับ ตัดไปเลย ต่ำๆ ไปนะครับ นี่มันสูงๆ เดี๋ยวเฮาก็ตัดครับ นี่ครับ เฮาก็เอามาใส่ถุงไว้ครับ ไปผมก็กิ๋นบ่เสี้ยงนะครับ แจกเจ้าบ้าน <laughs> วันนี้มาคนเดียวครับ <laughs> ถามว่าเหงาบ่เหงาครับ แต่ว่ายังดีตี้มีท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดต๋าม ก็อู้กับผู้ชมทางบ้านเอานะครับ อ้าว ตัดเลยครับ ตัดนี่ก็แต่งกิ่งให้ต่ำเลยครับ อ้าว ตัดเลยครับเนี่ย ตัดเลย ตัดกิ่งให้ต่ำเลย เอา เอา เนี่ยครับ เวลากิ่งมันต่ำ เวลาเฮาจะสามารถตี้จะเก็บง่ายครับ เนี่ยครับ เราจะเก็บง่ายครับ วันนี้ก็ได้มาหลายยอดแล้วครับ เฮาบ่ต้องขึ้นสูงครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ตัดให้ต่ำเลยครับ นี่ครับ เนี่ยตัดต๋ามระดับเปียงอกเนี่ยครับ แบบนี้ เฮาสามารถเก็บยอดมันง่ายครับ นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้หลายแล้วครับ นี่ครับ สำหรับผมคนเดียวเนี่ยปอกิ๋นแล้วครับ ด้านปู๊นก็ต้องจะไปเก็บครับ ถ้าบ่เก็บเขานะครับ เวลายอดเขาขึ้นสูงเนี่ย เขาจะแตกยอดบ่งามนะครับท่านผู้ชม อาหารยังไม่พอปู๊นเลยครับ ตัดสักยอดสองยอดก็ปอแล้วนะครับ <coughs> คลิปนี้คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมตวยเน้อครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจผมครับ แหมสักกำผมคงตัดต่อไปครับ ตอนนี้ขอพักสักกำก่อน ฮ้อนครับ <laughs> บ๊ายบายครับ